คนเกิดวันอาทิตย์นะครับผมเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในเดือนนี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเรื่องเงินนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเรื่องห่างเหินจากคู่ครองคนรักมาจากเรื่องของการงานก็ได้นะครับติดตามรายละเอียดได้ ในช่วงถัดไปครับ สวัสดีครับแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีก กับคลิปแรกนะครับคนเกิดวันอาทิตย์เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม นะครับในเดือนนี้นะครับคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็นะครับผมจะมีการโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงนะครับแต่การโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะ ไม่ถูกใจนะครับหรือไม่เป็นดั่งใจของคนเกิดวันอาทิตย์เท่าไหร่นะครับผมนะครับแล้วก็นะครับในช่วงของเดือนนี้เนี่ยครับผมให้ระวังเรื่องปัญหาเรื่องของ เงินนะครับผมจะหมุนแล้วสะดุดนะครับผมแล้วก็นะครับผมเรื่องเงินเนี่ยอาจจะต้องใช้ไปในการรักษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ป่วยนะครับเช่นแม่หรือว่าพ่อนะครับแต่มีโอกาสที่จะเป็นแม่มากกว่านะครับผมนะครับ ซึ่งการรักษาตรงนี้เนี่ยมันอาจจะใช้เงินใช้ทองทำให้ค่อนข้างที่จะสะดุดพอสมควรนะครับผมนะครับแล้วก็เดือนนี้นะครับผมนะครับผมแนะนำนะครับถ้าใครนะครับผมนะครับการเงินไม่ดีนะครับผมแนะนำว่าลองไปไหว้บรรพบุรุษนะครับกระดูกบรรพบุรุษหรือนะครับผม สุสานของบรรพบุรุษนะครับเพื่อขอให้เรื่องการเงินเนี่ยนะครับมีคนช่วยเหลือนะครับเกื้อกูลนะครับผมแล้วก็นะครับ เดือนนี้นะครับผมเรื่องเงินสดที่ไม่ดีเนี่ยมันอาจจะก่อปัญหามาจาก ให้เกิดในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับจุกจิกกวนใจนะครับอาจจะมีเรื่องที่จะต้องห่างเหินกันในการโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับมหาบทเนี่ยนะครับผมเป็นดาวสองนะครับคือดาว ดาวจันทร์นะครับแล้วอยู่ตำแหน่งของอธิบดีเนี่ยมั่นใจผมเชื่อมั่นว่าตรงของนะครับผมตรงนี้นะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะครับผมนะครับส่วนเรื่องงานนะครับผมปีนี้เดือนนี้นะครับเรื่องงานเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้ที่จะต้องคิดหาทางออกแก้ปัญหานะครับแต่ว่าคนนะครับผม คนที่เกิดวันจันทร์ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็นะครับผมนะครับคือปรับเปลี่ยนหาหนทางในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องงานไปได้ด้วยดีนะครับผมนะครับเรื่องของการเงินนะครับผมแม้ว่าจะมีปัญหาก็ตามนะครับแต่ว่านะครับในท้ายที่สุดเนี่ยจะสามารถนะครับผมหาหยิบยืมหรือกู้ยืมหรือแก้ปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เออที่พูดมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยอาจารย์นะครับผมมีวิธีการแก้หรือเปล่านะครับในทางโหราศาสตร์พม่านะครับผมตามแนวทางของอาจารย์ดวงสุริยเนตรเนี่ยคือนะครับผมคนเกิดวันอาทิตย์นะครับนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ นะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับผมนะครับหกสี่เนี่ยก็นะครับผมให้ทำอย่างนี้ครับผมก็คือใส่บาตรพระอย่างน้อยสองรูปในวันจันทร์นะครับผมนะครับหลังวันที่สิบนะครับผมสิบมิถุนาไปถึงวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับใส่บาตรในวันจันทร์นะครับผมนะครับสองรูปนะครับหรือสิบห้ารูปก็ได้อยู่ที่กำลังของแต่ละคนนะครับ สิ่งที่แนะนำให้ใส่นะครับก็จะเป็นแกงเขียวหวานไก่นะครับแล้วก็ก่อนใส่บาตรเนี่ยให้อธิษฐานด้วยคาถานะครับผม นะครับบทอิรชาคตรสานะครับแล้วใส่บาตรเสร็จก็อธิษฐานด้วยบทอิรชาคตรสาละครับผมแล้วก็อธิษฐานนะครับผมให้นะครับผมสิ่งที่มีปัญหาอยู่เนี่ยให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผมนะครับหรือถ้าใครนะครับผมนะครับ จะไปไหว้พระขอพรเนี่ยให้ไปไหว้พระปางห้ามสมุทรนะครับหรือปางห้ามญาตินะครับด้วยนะครับผมด้วยมะพร้าวนะครับ มะพร้าวเนี่ยเป็นมะพร้าวที่มีเปียนะครับมีเปียหมายถึงว่านะครับผมก็คือไม่เป็นมะพร้าวที่ถูกตัดนะครับผมนะครับตัดตรงบนด้านบนออกไปนะครับด้านล่างออกไปนะครับจะเป็นมะพร้าวเดิมๆนะครับที่เอามาจากต้นมะพร้าวหรือซื้อมาจากนะครับผมที่สวนได้นะครับผมนะครับแต่ถ้าใครไม่มีจริงๆหาไม่ได้จริงๆก็ อนุโลมให้ใช้ น้ำมะพร้าวก็ได้ครับหรือลูกมะพร้าวที่ ที่ซื้อตามในห้างก็ได้นะครับผมนะครับ นะครับส่วนนะครับผมนะครับ อีกอันนึงก็คือนะครับ ไปขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะครับด้วยส้มเขียวหวานสิบห้าลูกนะครับผมนะครับสองลูกก็ได้หรือสิบห้าลูกก็ได้นะครับสองลูกเป็นขั้นต่ำนะครับสิบห้าลูก ก็ได้นะครับผมก็ไปขอพรเจ้าแม่กวนอิมให้นะครับอุปสรรคต่างๆที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผมก็นะครับผมจบคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ